นี่คือวัดบนยอดเขาที่สวยแปลกตา แต่อีกมุมหนึ่งก็ดูน่าขนลุกและอยู่ใกล้เขาใหญ่ครับ วัดศิมาลัยทรงธรรมนะครับ วัดนี้ครับอยู่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะ สมัยก่อนครับที่นี่เป็นแค่สำนักสงฆ์เล็กๆครับ มีศาลาหนึ่งหลัง และพระสงฆ์เนี่ยมักจะมาปฏิบัติธรรมกันในถ้ำที่นี่นะฮะ จนถึงปีพศ 2524 ครับ ก็มีการสร้างวัดให้เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ซึ่งความพิเศษของวัดนี้ครับคือเป็นวัดที่โดดเด่นด้วยงานศิลปะจากแขนงต่างๆนะครับ เป็นงานที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาของแต่ละนิกายจากหลาย ๆ ประเทศเลยนะ
รูปเคารพหลากหลาย ความเชื่อหลากหลาย เชื้อชาติคือแบบความรู้สึกก็จะเหมือนกับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยจ้องมองเราจากทุกทิศทุกด้าน
ซึ่งมันก็แตกต่างและแปลกตาจากวัดทั่วไปที่เราเคยเห็นกันครับ เพราะว่าหลาย ๆ วัดเนี่ยครับจะไม่ได้มีประติมากรรมที่ดูหลากหลายขนาดนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบนฝาผนังนะครับและพระพุทธรูปต่างๆ ดูขลังมากนะฮะ ยิ่งโซนที่ต้องลงไปในถ้ำด้านล่างครับผมบอกเลยว่าโอ้โหดูศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับในปากช่องที่ผมว่าสวยงามแปลกนะครับแล้วก็น่าลองไปดูสักครั้งที่สำคัญครับอยู่บนยอดเขาเนี่ยนะเพราะ